สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เกษราค่ะ วันนี้เกษรามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวมาม่า <laughs> กินมาม่าอยู่ใน camper ของเกษรา จะมาอัปเดตเรื่องโรคซึมเศร้า ให้เพื่อนๆที่เป็นในกลุ่มของเกษราที่เป็นโรคซึมเศร้าโรค anxiety ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วว่าอาการเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอโชว์ camper นิดนึง ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดู camper ของเกษราค่ะ วันนี้อยู่คนเดียวก็เลย เปลี่ยนที่ค่ะ จากบ้านมาอยู่ใน camper นะมีก็เกษราก็มีโชว์ไปแล้วไม่โชว์เยอะค่ะ จะมาพูดต่อเรื่องโรคที่เราเป็นกันอยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นโรคเดียวกับเกษรา อาจจะเคยชมวิดีโอของเกษราไปมั่งแล้วก็มี ถ้าไม่ชมถ้าเพื่อนๆใหม่เข้ามาก็ขอแนะนำตัวนะคะ จะมานั่งคุยกัน ขอแนะนำตัวก่อนว่าเกษราคือ เคยอยู่เมืองไทยค่ะ เกิดที่เมืองไทย แล้วก็ทำงานอยู่เมืองไทย แล้วก็ได้มาอยู่ที่อเมริกา ตอนที่อยู่เมืองไทยเกษรารู้สึกว่าเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ถึงกับซึมเศร้าค่ะเพื่อนมันคือเป็นโรคเขาเรียกว่าอะไรอะ anxiety โรค panic โรคความกลัว หวาดระแวง อยู่เมืองไทยเป็นอยู่ในเพิ่งเริ่มจะเป็นค่ะเพื่อนๆ แต่เราคิดว่าการที่เราย้ายมาอยู่ต่างประเทศ มันยิ่งทำให้ความรุนแรงของโรคห่วงกังวล จนอาจจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้ เพราะว่าเรามาอยู่ต่างแดนเราว้าเหว่เราไม่ค่อยอบอุ่น แล้วมีการจิตเรามันห่วงกังวลหลายเรื่อง ทั้งเรื่องตัวเอง เรื่องครอบครัวที่เมืองไทย เรื่องครอบครัวที่อเมริกา เอาแค่นี้นะคะ แล้วทีนี้จะมาเข้าเรื่องต่อ เกษราก็พยายามที่จะหาเพื่อนพูดคุย หาอะไรทำให้มัน busy ให้มันยุ่ง แล้วสมองเราจะได้ไม่คิด มันก็ได้ผลดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูวิดีโอของเกษราไปดูตอนต้นๆมาว่าสาเหตุมันถึงเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ สามีก็ได้ไปเมืองไทยตั้งแต่วันไหนอะ ตั้งแต่วันอังคารเหรอ ใช่เขาไปกันเขาเดินทางไปตั้งแต่วันอังคาร ตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองไทยแล้ววันศุกร์ ก็รอที่จะทำวีซ่าอยู่ เกษราก็ โรค ห่วงกังวลก็ยังมีอยู่ค่ะเพื่อนๆถ้าว่าจะไม่มีเลยก็เป็นไปไม่ได้ มันเหมือนกับโกหกตัวเอง คือโรคห่วงกังวลก็มีอยู่ แต่ยัง คอหาแล้ว ติดต่อกันอยู่ แต่ที่สำคัญคือเกษราพยายามที่จะไลฟ์สด พยายามจะทำวิดีโอ พยายามที่จะทำให้ตัวเองยุ่งทำให้ตัวเอง busy จะได้ลดความกังวลนั้นไป มาอัปเดตเรื่องโรคซึมเศร้าตอนนี้หลังจากที่ได้พลัดพรากจาก สามีกับลูก ไปหนึ่งอาทิตย์เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วมั้งกี่วันอะ ดีขึ้นครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆกับกลุ่มที่เกษราที่มา support เกษรานะคะ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยฉันมาดูวิดีโอคนนี้แกเป็นโรคซึมเศร้าฉันไม่ดูแกแล้วไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะโรคนี้เรามันกำหนดไม่ได้ มันฝ่าฝืนไม่ได้ว่าเราจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ แต่ อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่เป็นคนที่น่ารังเกียจ เป็นคนที่น่าสงสาร เพราะเขาพวกนี้ กลุ่มของเราเราต้องการความ support ต้องการสนับสนุนต้องการกำลังใจ เราไม่ใช่คนไม่ใช่ประเภท พูดง่ายๆว่า เราไม่ใช่เป็นคนโรคจิตไม่ใช่โรคจิตค่ะ ไม่ใช่ว่าคนโรคจิตจะไม่เป็นโรคที่น่าสงสารเป็นโรคที่น่าสงสาร แต่มันเป็นคนละโรคกับที่เราเป็นอยู่ โรคซึมเศร้าโรคห่วงกังวลโรค panicking โรค anxiety เป็นโรคที่ต้องการ support ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการความสนับสนุนจากคนข้างเคียง แต่ที่สำคัญตอนนี้เกษราไม่มีคนข้างเคียง ก็เลยอาศัย YouTube อาศัยเพื่อนๆ แฟนคลับ ที่ติดตาม YouTube มั่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สรุปแล้วว่าตอนนี้โรค anxiety ของเกษราดีขึ้นมากค่ะดีขึ้นมาก คือเวลาตอนนี้นอนหลับสบาย นอนหลับสบายมากกว่าสมัยเมื่อก่อนนู้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราทำตัวให้เรา busy ให้เรายุ่งทำนู่นทำนี่ แป๊บเดียวก็มืด แป๊บเดียวเราก็อยากจะไปนอนแล้ว เราเมื่อยเราก็ต้องการที่จะไปนอนหลับ แล้วอีกอย่างที่เกษราเข้าไปคือ เข้าไปพยายามดูไลฟ์สด มีเพื่อนๆคนไหนที่กำลังไลฟ์สดตอนที่ประมาณ8 โมงคือ2 ทุ่มกว่า เพราะเป็นช่วงที่เวลาที่เกษราหยุดทำงานเข้าห้องนอน ก็จะพยายามไปดูว่า เพื่อนๆคนไหนไลฟ์สดนะตอนนี้ถ้าเจอเกษราจะเข้ากลุ่ม จะได้ไป say hello เข้าไปหาเพื่อนคุยพูดง่ายๆช่วยได้เยอะครับเพื่อนๆ คือเราไม่เก็บตัวเองไว้ในที่ไว้ในกล่องหรือในช่องแคบของตัวเรา พยายาม explore myself แล้วก็พยายามทำไลฟ์สด เมื่อเช้าเกษราก็ทำไลฟ์สด แต่ทำใน camper ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีค่ะ ต้องขออภัยด้วยเพื่อนๆที่มาดูตรงนู้น เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเกษราก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ ไอ้ camper มันก็อยู่แค่ตรง parking garage แล้วก็อยู่ตรงหน้าบ้านนี้เอง อินเทอร์เน็ตไม่ดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็เอาแค่นี้นะคะ คือจะไม่พูดมากค่ะ ขอมาอัปเดตเรื่องสุขภาพของตัวเองแค่นั้นเองค่ะ เพื่อนๆ ช่วงนี้เกษราดีขึ้นเยอะค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะ นอนหลับสบายเยอะกว่า ไม่ได้คิดมากเหมือนเมื่อก่อน พยายามค่ะ พยายามที่จะมาทำไลฟ์สดทำ YouTube ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งที่ให้ความ support นะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าคนที่เป็นโรค anxiety panicking โรคห่วงกังวล โรคซึมเศร้า ไม่ใช่คนที่น่ารังเกียจ เราอยากจะอยู่ในสังคมให้ normal ให้เหมือนคนธรรมดาทั่วไป เราไม่อยากจะมีปมด้อย เอาแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เราเกษราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อเนาะ ช่วงนี้ทำไมไม่รู้อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวจัง วันนี้ทำมาม่าค่ะ เมื่อวานนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมา โอ๊ะขอโทษค่ะเพื่อนๆ ขออีกแป๊บเดียว ขออ่านรายชื่อผู้ที่สนับสนุน และผู้ที่ support นะคะ มีใครมั่งเอ่ย ภายในประเทศก็คงมีหลายคนอยู่ค่ะ คุณแจ็ค คุณแจ็คกี้ คุณโบสุริน คุณต้อมสวนผัก น้องเอสคนสวย น้องฝนนี่ไม่แน่ใจว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็ ทะเลแห่งความเมตตาขอบคุณมากค่ะท่าน คุณอัมพา น้องแอม และยังมีอีกหลายหลายคนที่เกษราไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มที่อยู่เมืองนอกนะคะ ก็มีคุณพี่ตาสวีเดน คุณส้มเบลอังกฤษ คุณนันอยู่ที่เดนมาร์ก คุณสาอยู่ที่เบลเยียม ทางฝั่งลาวก็พอมีค่ะ มีสาวลาว มีหนุ่ม มีบ่าวลาว มีคุณเกต มีคุณเท้า และยังมีอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่เอ่ยชื่อขอขอบพระคุณมากค่ะ